กลุ่มวัยรุ่นห้าคนในนามแก๊งนักล่าความมืดประกอบด้วยนัทหัวหน้ากลุ่มผู้บ้าบินและชอบถ่ายวิดีโอ เมแฟนสาวของนัทที่มักจะลังเลแต่ก็ตามใจ โต้งช่างเทคนิคประจำกลุ่ม ป่านสาวลึกลับผู้เชื่อในเรื่องเหนือธรรมชาติอย่างจริงจัง และโอ๊คหนุ่มอารมณ์ดีที่มีหน้าที่เป็นตัวตลกของกลุ่ม โดยเป้าหมายล่าสุดของพวกเขาคือ โรงน้ำตาลทรายร้างศรีวิชัย เป็นโรงงานขนาดใหญ่ที่ถูกทิ้งร้างมานานกว่า สามสิบ ปี ว่ากันว่ามีคนงานหลายคนเสียชีวิตจากอุบัติเหตุร้ายแรงในช่วงปิดกิจการ และมีข่าวลือสยองขวัญเกี่ยวกับการหายตัวไปของยามรักษาการเมื่อสิบปีก่อน เอาละทุกคนกล้องพร้อมไมค์พร้อมเซ็นเซอร์ตรวจจับพร้อม นัดพูดเสียงตื่นเต้นขณะจัดกล้องติดศีรษะ นัดโรงงานนี้มันดูน่ากลัวเกินไปนะ ฉันว่าเราไปที่อื่นดีกว่าไหม เมกระซิบด้วยน้ำเสียงสั่นเครือ แสงไฟฉายส่องให้เห็นเงาทะมึนของโครงเหล็กเก่าๆที่ปกคลุมไปด้วยเถาวัลย์ ใจเย็นนะเม นี่แหละของจริง ถ้าเราถ่ายทำอะไรได้ที่นี่นะ วิดีโอเราปังแน่นอน นัดพูดพลางยิ้มยิงฟัน เมไม่ต้องกลัวถ้ามีอะไรแปลกๆฉันจะรับผิดชอบเรื่องกล้องเอง โต้งพูดอย่างมั่นใจพลางโชว์เครื่องตรวจวัดคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้าหรือเครื่อง อี เอ็ม เอฟ เชื่อฉันเถอะ ที่นี่มีอะไรบางอย่างแน่ๆป่านพูดด้วยน้ำเสียงเรียบเฉยแต่ในตาเต็มไปด้วยความกระหายใคร่รู้ ป่านเป็นคนเดียวที่ไม่มีความกลัว โอ๊กหัวเราะเพื่อคลายความตึงเครียด เอาน่าอย่างน้อยพวกเราก็มากันห้าคน ผีคงกลัวความหล่อของพวกเราแหละ เมื่อนาฬิกาบอกเวลาตีหนึ่ง พวกเขาตัดสินใจปีนรั้วเข้าไปในบริเวณโรงงาน บรรยากาศภายในนั้นหนาวเย็นผิดปกติ แม้ในคืนที่เป็นอากาศอบอ้าว พวกเขาเดินเข้าไปในอาคารผลิตขนาดใหญ่ เพดานสูงลิบเต็มไปด้วยหยากไย่ เครื่องจักรขนาดมหึมาที่สนิมกัดกินเรียงรายเป็นรูปทรงที่น่ากลัว ดูสิทุกคน นี่คือจุดที่เราจะเริ่มถ่ายทำ นัดเปิดไฟแรงสูงส่องไปยังแท่นควบคุมเก่าๆ ทันใดนั้นเครื่อง อี เอ็ม เอฟ ของโต้งก็ส่งเสียงดังถี่รัว เฮ้ยมันพุ่งขึ้นไปที่ระดับห้าแล้ว ฉันยังไม่เคยเห็นมันพุ่งสูงขนาดนี้มาก่อนโต้งพูดเสียงสูงด้วยความประหลาดใจและตื่นเต้น ป่านเดินเข้าไปใกล้บริเวณนั้นอย่างไม่เกรงกลัว ที่นี่มีใครอยู่ไหม ถ้ามีขอให้แสดงตัวให้พวกเราเห็นหน่อย ป่านพูดเสียงดัง ไม่มีเสียงตอบแต่สิ่งที่เกิดขึ้นคือไฟฉายของทุกคนนั้นดับลงพร้อมกันทั้งหมด อะไรวะเนี่ยแบตหมดพร้อมกันได้ยังไง โอ๊กตกใจมาก โต้งรีบเปิดไฟสำรองจากมือถือทันที แต่ก็ใช้ได้เพียงครู่เดียว มันเหมือนมีอะไรบางอย่างดูดพลังงานไปจนหมด ความมืดมิดเข้าครอบงำราวกับมีม่านหนาๆมาปิดกั้นแสงดาวและแสงจันทร์ พวกเขาได้ยินแต่เสียงลมหายใจของกันและกัน เมื่อตาเริ่มชินกับความมืดสลัว ที่ลอดผ่านรอยแตกของหลังคา พวกเขาก็ตัดสินใจเดินหน้าต่อจนถึงห้องบดน้ำตาล ซึ่งมีหม้อต้มขนาดใหญ่ยักษ์ตั้งตระหง่าน ขณะที่นัดกำลังบรรยายสถานการณ์ลงในกล้อง ก็มีเสียงหนึ่งดังขึ้นมาจากที่ไหนสักแห่ง เป็นเสียงเหมือนเสียงระฆังโลหะบางๆดังแผ่วเบา ได้ยินไหมเสียงอะไรนะเมถามเสียงกระซิบ ป่านชี้ไปที่มุมห้องที่มืดสนิท มันมาจากตรงนั้นน่ะ นัดตัดสินใจเดินเข้าไป เขาเปิดไฟจากกล้องที่เพิ่งฟื้นกลับมาได้ชั่วคราว เมื่อแสงสาดส่องไปที่มุมนั้น พวกเขาก็เห็นตุ๊กตาผ้าเก่าๆที่ไม่มีลูกตาตัวหนึ่งถูกวางอยู่บนแท่นเหล็ก นัดหยิบมันขึ้นมาแล้วบอกว่า แค่ตุ๊กตาเอง ขณะที่นัดกำลังจะวางมันลง มือปริศนาเย็นเฉียบก็คว้าข้อมือของนัดจากข้างหลัง นัดกรีดร้องด้วยความตกใจ ก่อนจะสะบัดมือออกอย่างรวดเร็ว ใครวะใครอยู่ตรงนั้นน่ะ นัดหันไปรอบๆแต่ไม่มีใครเลย มีเพียงเสียงเงาของพวกเขาที่เต้นระลิกไปตามแสงไฟ เมเริ่มร้องไห้ กลับเถอะนัดขอร้อง แต่ป่านกลับจ้องมองไปที่ความมืดด้วยแววตาที่เต็มไปด้วยความอยากรู้ มันกำลังสื่อสารกับเรา ทันใดนั้นเสียงกระซิบที่เย็นเยือกก็ดังขึ้นใกล้หูของโอ๊กว่า กลับไปได้แล้ว โอ๊กหน้าซีดเผือด และเงียบไปอย่างน่าประหลาด พวกเขาตัดสินใจวิ่งออกจากห้องนั้นและเลือกเส้นทางที่คิดว่าเดินเข้ามา แต่มันเริ่มแปลกไป ทางเดิมที่ควรจะเป็นทางตรงแต่กลายเป็นทางวกวนที่เต็มไปด้วยท่อและวาล์วที่ดูไม่คุ้นตา มันไม่ใช่ทางที่เราเข้ามา นี่มันเหมือนเขาวงกตแล้วนะ เมตะโกน ป่านกลับยิ้มบางๆฉันบอกแล้วที่นี่มันซับซ้อนกว่าที่เราคิด ขณะที่พวกเขากำลังสับสน ประตูเหล็กบานใหญ่ที่ปิดตายมานาน ก็ค่อยๆเปิดออกด้วยเสียงเอียดอาร์ตที่บาดแก้วหู ภายในห้องนั้นมีแสงไฟสีแดงสลัวสลัวส่องออกมาจากโคมไฟเก่าๆนัดตัดสินใจเดินเข้าไปข้างใน ข้างในเป็นห้องควบคุมเก่าแก่ที่เต็มไปด้วยแผงสวิตช์และขันโยก บนโต๊ะทำงานมีสมุดบันทึกเล่มหนาที่เปิดทิ้งเอาไว้ โต้งหยิบมันขึ้นมาอ่านและได้ใจความว่า วันที่ ยี่สิบสี่ เมษายน สองพันห้าร้อยยี่สิบแปด พวกมันมาอีกแล้ว เสียงกระซิบและเงาในห้องบดน้ำตาล พวกเขาไม่ได้ต้องการแค่น้ำตาล แต่ต้องการพลังงานบางอย่างที่หมุนเวียนอยู่ในโรงงานนี้ ยี่สิบหก เมษายน สองพันห้าร้อยยี่สิบแปด ฉันต้องทำพิธีเพื่อผนึกพวกมันไว้ในมิติโรงงานนี้ตลอดไป ฉันต้องดึงชีวิตของฉันและอีกสี่คนมาสังเวยให้พวกมันสงบลงเพื่อปกป้องโลกภายนอก พิธีอะไรวะ นัดตกใจจนทำสมุดหลุดมือ ขณะนั้นเองโอ๊กก็เริ่มส่งเสียงร้องออกมาอย่างเจ็บปวด ร่างกายของเขาเกร็งและกระตุกและเลือดสีดำก็ไหลออกมาจากดวงตา เขาชี้ไปยังจุดหนึ่งบนเพดานก่อนจะเบิกตากว้างด้วยความหวาดกลัว บนนั้นมีเงาร่างที่บิดเบี้ยวขนาดใหญ่ยักษ์กำลังคลืบคลานอยู่ และมันพุ่งลงมาแทรกซึมเข้าไปในร่างกายของโอ๊กทันที โอ๊กลุกยืนช้าๆพร้อมรอยยิ้มที่ชั่วร้ายผิดมนุษย์ เขาบอกด้วยเสียงทุ้มลึกว่า พวกแกกลับไม่ได้แล้วพลังงานมันสมบูรณ์แล้ว โอ๊กที่ถูกสิงร่างยกคันโยกขนาดใหญ่ขึ้น เสียงเครื่องจักรของโรงงานก็เริ่มทำงานอีกครั้งด้วยเสียงคำรามราวกับปีศาจ ป่านที่นิ่งและเงียบมาตลอดจู่ๆนั้นก็กระชากมีดพับออกมา สิ่งที่สิงโอ๊กอยู่มันคือผู้เฝ้ามิติ มันถูกผนึกด้วยการสังเวยห้าชีวิตตามที่บันทึกเอาไว้ ถ้าเราไม่ทำพิธีให้สมบูรณ์นั้น พวกเราทุกคนก็จะถูกใช้เป็นพลังงาน ป่านพูดด้วยน้ำเสียงหนักแน่นและบอกว่าต้องมีคนหนึ่งสละชีวิตเพื่อเป็นกุญแจสุดท้ายในการผนึกมัน ป่านวิ่งเข้าไปใส่โอ๊กอย่างบ้าคลั่ง การต่อสู้เกิดขึ้นอย่างรวดเร็ว ป่านพยายามจะทำให้โอ๊กล้มลง ในขณะที่ร่างถูกสิงพยายามเปิดสวิตช์เครื่องจักรให้ทำงานเต็มกำลัง ป่านตัดสินใจใช้มีดแทงลงไปบนแผงควบคุมหลักแทนที่จะเป็นโอ๊ก ไฟทั้งหมดดับลงพร้อมกันทันที แต่ในความมืดนั้น เงาร่างที่สิงโอ๊กกลับพุ่งออกมาเล่นงานป่านอย่างรุนแรง เมื่อแสงไฟกลับมาสว่างอีกครั้ง พวกเขาก็เห็นโอ๊กหมดสติลงไป แต่ป่านนอนจมกองเลือดอยู่ด้วยแผลฉกรรจ์บนท้อง เธอกระซิบคำสุดท้ายว่า ฉันทำได้แล้ว ก่อนจะสิ้นใจ นัท เม และโต้ง พาร่างโอ๊กและร่างไร้วิญญาณของป่านออกมาจากโรงงานได้สำเร็จ พวกเขาให้การว่าถูกทำร้ายด้วยกลุ่มคนงานเถื่อน ตำรวจไม่มีหลักฐานอื่น จึงสรุปว่าเป็นอุบัติเหตุอันน่าเศร้า โอ๊กรอดชีวิตมาได้ แต่มีความจำเสื่อมชั่วคราวเกี่ยวกับเหตุการณ์นั้น หนึ่งสัปดาห์ต่อมา นัทได้รับพัสดุปริศนา ภายในกล่องนั้นมีตุ๊กตาผ้าไร้ตาตัวนั้น พร้อมกระดาษโน้ตที่เขียนด้วยลายมือของป่านว่า อย่าลืมสิ่งที่ต้องสังเวย การผนึกพวกนี้จะไม่คงอยู่ตลอดไป นัทรู้ดีว่าโรงงานน้ำตาลทรายร้างศรีวิชัยไม่ได้สงบลงอย่างที่แท้จริง มันแค่รอเวลาให้แก๊งนักล่าความมืดกลับมา หรือรอให้เหยื่อชุดใหม่ก้าวเข้าไปในเขาวงกตที่เต็มไปด้วยพลังงานมืด และพิธีสังเวยที่ยังไม่สมบูรณ์ต่อไป